สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่นี่คือทายาทเบอร์เจ็ดครับมีใครกันนะครับไปฟังกันสื่ออังกฤษครับมองว่านี่คือสีนักเตะนะครับที่จะมีสิทธิ์ลุ้นในการสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดให้กับแมนยูครับถ้าหากคริสเตียโนโรนัลโดครับอำลาโรงละครแห่งความฝันออกไปปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังมีโอกาสที่จะปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดครับกองหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ในขณะที่สื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิวครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยมองว่าหากโรนัลโดครับอำลาปีศาจแดงก็มีสีนักเตะที่มีโอกาสที่จะสวมหมายเลขเจ็ดสืบทอดเหล่าตำนานของทีมซึ่งนอกจากเซียซิเว่นก็มีทั้ง จอชเบส ไรอัน ร็อบสันครับเดวิดเบคแฮมและก็เอริกฮันโตนาครับที่เคยสวมใส่เบอร์นี้มาแล้วรายแรกครับที่สื่ออย่างแมนเชสเตอร์อินนิวนะครับมองว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับในการสวมใส่หมายเลขเจ็ดครับแทนโรนัลโดนั่นก็คือเจดอนซันโชครับปีกทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันสวมหมายเลขยี่สิบห้าโดยเจ้าตัวเคยสวมใส่หมายเลขเจ็ดมาแล้วนะครับตอนเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นักเตะปีศาจแดงรายที่สองครับที่มีลุ้นในการสวมใส่หมายเลขเจ็ดครับนั่นก็คืออันโตนีปีกบราซิเลียนครับที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ใส่หมายเลขยี่สิบเอ็ดในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนเบอร์โปรดที่เจ้าตัวเนี่ยชอบก็คือเบอร์สิบเอ็ดครับเหมือนตอนเล่นให้กับดิกรัสมากกว่า ส่วนแข้งรายที่สามนะครับที่มีโอกาสลุ้นในการใส่หมายเลขเจ็ดครับนั่นก็คือเอเลซานโดร กานาโซครับปีกดาวรุ่งวัยสิบแปดปีครับโดยเจ้าตัวนะครับได้สวมใส่เบอร์นี้มาแล้วนะครับตอนเล่นอยู่รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับก่อนที่ปัจจุบันนั้นจะใส่เบอร์สี่สิบเก้าในทีมชุดใหญ่ อย่างไรก็ตามครับเวลานี้เป็นเรื่องที่ยากมากที่เจ้าหนูกานาโซครับได้สวมใส่หมายเลขเจ็ดทันทีโดยคงต้องพิสูจน์เวลาฝีเท้าอีกสักระยะหนึ่งที่จะรู้ว่ามีโอกาสต่อไปหรือไม่และหากเจ้าตัวสามารถพัฒนาได้เหมือนอย่างหลายคนมองว่าเป็นอนาคตของสโมสรก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันครับนักเตะรายสุดท้ายครับที่สื่อเมืองผู้ดีมองว่ามีลุ้นใส่หมายเลขเจ็ด อาจจะเป็นแข้งใหม่ที่เทนฮากเองนะครับเข้ามาเสริมทัพโดยอาจจะหวนกลับไปให้ความสนใจเฟรงกี้เดยองครับกองกลางชาวรัฐของบาร์เซโลนาอีกรอบก็เป็นได้ครับเอาละครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับสี่แข้งนะครับที่จะมีสิทธิ์นะครับและก็ได้ลุ้นในการสวมใส่หมายเลขเจ็ดครับหากโรนัลโดนั้นอำลาปีศาจแดงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ